สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 3 นะครับ วันนี้ก็จะไปเที่ยวเมืองโบราณอีกเมืองหนึ่งนะครับ เมืองฟู่หลงเจิ้นนะครับ เป็นเมืองที่มีน้ำตกวิ่งไหลผ่านกลางหมู่บ้านเลยนะครับ ตรงนี้รถใหญ่ก็ไม่ให้เข้านะครับ ตอนนี้เราก็นั่งเหมือนรถกอล์ฟนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปในหมู่บ้าน ตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าหมู่บ้านโบราณแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับ ไปเที่ยวที่ไหนที่ว่าเดินเยอะแล้วนะครับ ผมว่าไม่เท่าที่นี่ครับผม เดินทุกวัน ตรงทางเข้านะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็เป็นบ้านเมืองโบราณนะครับ เหมือนในหนังจีนที่เราดูกันเลยนะครับ ถ้าใครชอบหนังจีน ชอบบรรยากาศแล้วก็ชอบสถาปัตยกรรมบ้านเมืองของเมืองจีนโบราณนะครับ มาที่นี่ถือว่าคุ้มมากครับ ตอนนี้เราก็เดินนะครับ เดินอย่างเดียวเลย ให้ชมสองข้างทาง บรรยากาศสองข้างทางว่ามีอะไรบ้างไปคร่าวๆนะครับ
我会躲着你的，他不会，他会迎着你。
不是，一会儿嘛，我两下，一会儿嘛，就在那里找我的手，然后我明明手放出来，他把我手，
มาถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถึงจะเป็นจุดทางเข้าหมู่บ้านที่แท้จริงนะครับ ตรงนี้ก็มีให้แวะเข้าห้องน้ำได้นะครับ ก่อนเดินเข้าไปข้างใน นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงนะครับ ยังต้องเดินเข้าไปอีก เดินไป เดินไปเรื่อยๆ เดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมตัดมาเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ บรรยากาศการเดิน
อะไรนะ 20元。
และก็เริ่มเข้าสู่ป่าเขาลำเนาไพรแล้วนะครับ ใกล้ความเป็นจริงแล้วครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นทางเดินลอดน้ำตกไปเลยนะครับ ทางเดินน้ำตกที่เห็นไกลๆนู่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลอดผ่านน้ำตกไป เป็นม่านน้ำตกนะครับ
这边人呢更愿意种地，但是这边种地呢，给你们大山那边大山特别多，土地不一样，这边全部靠双手。像你们呢，对，没有机器的啊，靠双手。他俩走这一块的时候呢，已经有100多年了啊。这只有他们一家开采金矿。这个地方呢，原来各种各样的矿场，特别是开采金矿特别特别多啊。现在国家保护了几年之后，所以这个地方可能石头里边有矿，有金矿。这个地方石头里边可能也有金矿啊。这里呢是一个金的一个原产地，所以这边的金呢特别特别便宜，比大山还要便宜很多啊。对，这边金。
บรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นที่ถ่ายทำภาพยนตร์ หลายเรื่องนะครับ ก็เลยชื่อเสียงโด่งดังทำให้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่หมู่บ้านแห่งนี้เยอะมากนะครับ ตรงนี้เย็นชื่นใจ ถามว่าเปียกไหมก็เปียกนะครับ แต่ว่าไม่เยอะครับผมพอชุ่มชื่นนะครับ
จะดีเหรอ
หาที่เที่ยวแบบนี้ยากมากนะครับ
นี่ถ่ายอยู่
นี่เป็นน้ำมาจากข้างบนไงไหลไปตามร่องหินมันก็เลยเย็น
อ๋อ หรือว่าอะไรนะขอพร อะไรเงี้ย
ไม่ใช่น้ำไหลมาไม่ขอพรน้ำเย็น
<laughs> เออสดชื่นดีนะครับ ตอนนี้ก็สดชื่นดี
น้ำธรรมชาติ
สดชื่นดี
โอ้ โหต้องมาถ่ายรูป
เนี่ยหายมาเนี้ยว่า หายมาเนี้ย รองเท้าเปียกแล้วจ้า นี่นะจ๊ะเราก็พ้นน้ำตกแล้วนะจ๊ะ แล้วก็หันมองย้อนไปข้างหลังนะจ๊ะ โอ้ สวยงาม
ตรงนี้บรรยากาศกลางคืนก็สวยมากนะครับ บ้านทุกเรือนเปิดไฟสีเหลืองๆนะครับ ภาพบรรยากาศก็จะสวยมาก จะเหมือนคล้ายๆกับเมืองโบราณ EP ที่แล้วนะครับ ก่อนสิ้นสุดนะครับ จุดทางขึ้นที่ค่อนข้างชันอีกทางหนึ่งนะครับ พอเราเดินลงมาข้างล่างแล้วก็ต้องเดินขึ้นข้างบนเนาะ ก็เดินขึ้นไป มาถึงตรงนี้ก็คือถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะครับ ก็แวะพักหาน้ำหาขนมกินเพื่อที่จะนั่งเรือข้ามฝั่งไปที่เที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ให้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ก็จะมีร้าน ขายขนมขายเต้าหู้เหม็นขายน้ำนั่งพักสักแป๊บหนึ่ง
เดินจากก็ได
นี่คือเรือข้ามฟากนะจ๊ะ เรือข้ามฟากมาหาที่นั่งนั่งนะจ๊ะ เดี๋ยวก็ถึง
ไม่นั่งแป๊บเดียว
นั่งแป๊บเดียว นั่งแป๊บเดียวที่เหลือยืน
เดิน ไม่ได้ว่ะ
เป็นเรือข้ามฟากนะฮะไม่ใช่ล่องเรือ
好累啊！
เรือข้ามฟากมาแค่นี้
是的，很热，待会儿要下
ลงแล้ว
ตอนนี้ก็คือข้ามฝั่งมาแล้วนะครับ แล้วก็ให้ดูบรรยากาศ เราก็ต้องเดินอีกแล้วนะครับ เดินขึ้นมาครับ เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ใช้พลังงานหัวเข่าเยอะมากนะครับสำหรับวันนี้ทริปนี้
เหนื่อยเอาเรื่อง
ก็นั่งรถบัสมาประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะครับ มาที่เที่ยวอีกที่หนึ่ง อุทยานวัฒนธรรมพื้นบ้านถูเจียนะครับ ประวัติศาสตร์ยาวนานเป็นพันปีนะครับ มีสถาปัตยกรรมแกะสลักหิน แล้วก็ตำนานพวกผีกองกอย นะครับ ก็คือ มาจากหมู่บ้านนี้นั่นเองนะครับ
哎呀，这个来到这种寺庙或者是这种地方。
เสร็จแล้วด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นร้าน ขายน้ำขายขนมนะครับ ก็แวะมาพักก่อนขึ้นรถกลับไปกินข้าวเย็นกันนะครับ วันนี้มื้อเย็นจะเป็นหมูกระทะปิ้งย่างนะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์หิวถ่ายมาให้ดูได้แต่รูปนะครับ วิดีโอไม่ได้ถ่าย เมื่อกลับมาถึงโรงแรมนะครับ ก็ค่อนข้างมีเวลาเหลือ พลังงานก็ยังมีอยู่นะครับ นี่คือโรงแรมที่เราพักนะครับ อ่านไม่ออกเหมือนกัน ตอนที่นั่งรถมานะครับ เห็นบรรยากาศข้างทางนะครับ ก็เลยเดินออกจากโรงแรม เดี๋ยวพาไปเที่ยวชมบรรยากาศใกล้ๆโรงแรมครับ
ตอนนี้เหมือนเป็นสวนสาธารณะนะฮะ ตึกตรงนั้นก็จะเป็นเหมือน background เล่นแสงสีเสียงนะฮะ นี่ เดี๋ยวไปดูว่ามันคืออะไร ไป ตรงนี้ก็เหมือนเป็นสวนสาธารณะครับ เห็นไหม นี่เหมือนเป็นที่นั่งเนาะ ที่นั่ง มีเวที ก็มีตัว ปลาปะ อ๋อ น่าจะปลานะฮะ ปลาเฉยๆ นี่ครับ ตึก ก็จะเล่นไฟอย่างนี้ โอเค ตอนนั้นจะมีมุมประตูให้ถ่ายรูปจำได้เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกัน นี่ฮะให้ดูไฟสองทาง โหไฟสองทางก็สวยนะ สีสันสวยงามเลย เสาหนึ่งก็จะมี ไฟอยู่3ดวง ไฟสองทาง
ตรงนี้เดินไปหลบฝนไปนะครับ ฝนก็จะตกด้วยนะครับ ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูตอนที่ฝนหยุดหลังจากที่ยืนหลบฝนไปสักพักหนึ่งนะครับ และเราก็เดินต่อครับ เดินไปเรื่อยๆก็เจอสะพานนี้นะครับ สะพานสวยมากนะครับ ประดับไฟทั้งสะพานเลย หลังจากที่เดินริมถนนนะครับ ก็เดินเลาะเข้ามาด้านริมฝั่งแม่น้ำ ดูบรรยากาศตรงนี้ค่อนข้างจะมืดมากนะครับ แล้วก็น่ากลัวด้วย แอบหวั่นๆนิดนึง ตรงนี้คนที่วิ่งออกกำลังกายนะครับ ส่วนมากก็จะมาวิ่งออกกำลังกายกันตรงนี้ และเหมือนเป็นนะครับท่าเรือลงไปข้างล่างด้วย แล้วตรงโป๊ะระหว่างที่รอเรือนะครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟดูไฟในการเล่นลูกเล่นของเขานะครับ ไม่ใช่ไฟธรรมดา เป็นไฟรูปภาพ เปลี่ยนสี เปลี่ยนแสง เปลี่ยนรูปภาพได้ด้วย ก็จะประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้ฝนเริ่มตกหนักแล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปเข้าที่พักแล้วครับ เก็บแรงไว้ลุยเที่ยววันอื่นต่อ